สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัญชิดาสุขสมัย สาขาโลจิสติกส์ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เบล ปาสกาลคือนักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์ และนักปรัชญา ผู้เคร่งครัดในศาสนา ปาสกาลเป็นเด็กที่มหัศจรรย์ความรู้เหนือเด็กทั่วๆไปโดยได้ศึกษาเล่าเรียนจากพ่อเขาเอง ปาสกาลจะตื่นทำงานแต่เช้าตรู่ท่ามกลางธรรมชาติโดยมักเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างเครื่องคิดเลขและการศึกษาเกี่ยวกับของเหลว ปาสกาลเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์โด่งดังที่สุดในวงการคณิตศาสตร์ เขาสร้างสองวิชาใหม่ในการทำรายงาน เขาเขียนหนังสือสำคัญบนหัวข้อผู้ออกแบบเรขาคณิตเมื่ออายุเพียง สิบหก ปี และยังติดต่อกับปีแยร์เดอแฟร์มาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำผึ้ง มีฤทธิ์ อยู่สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หกเก้าหนึ่ง วันนี้จะมาเล่าประวัตินักคณิตศาสตร์ชื่อซุนยุงอลิซาง ซุนยุงอลิซางเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองสี่เก้าหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นนักคณิตศาสตร์อเมริกันชาวไต้หวัน เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ทางคณิตศาสตร์ ตั้งแต่การวิเคราะห์ฮาร์มอนิกและสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยไปจนถึงเรขาคณิตเชิงอนุพันธ์ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราภรณ์บุญเทียมค่ะ สาขาโลจิสติกส์ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สอง ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าประวัตินักคณิตศาสตร์คาฟีลิสเกาส์นะคะ เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมัน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบ ค่ะ เสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เป็นหนึ่งในบางท่านกล่าวว่า สี่ผู้ยิ่งใหญ่ของวงการคณิตศาสตร์ มีคามิลิส นิวตัน ได้รับฉายาว่า เจ้าชายแห่งคณิตศาสตร์ เนื่องจากอุทิศผลงานในทุกๆด้านของคณิตศาสตร์ในยุคสมัยของ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิราบัวคำค่ะ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหกหกค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโลจิสติกส์ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าเอดา ไบรอน เลิฟเลซนะคะ เป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกและเป็นบุตรสาวของลอร์ดไบรอนค่ะ เกิดเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่เธอเกิดได้ไม่นานนะคะ พ่อแม่ของเธอก็แยกจากกัน แล้วก็แม่ของเธอจึงตัดสินใจให้เลี้ยงดูเธอเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ และให้ศึกษาด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ต่างไปจากกุลสตรีในตระกูลใหญ่ๆ เอดานะคะ ไม่ได้เพียงแค่ชอบแต่งกลอนแต่ยังสนใจในวิชาของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ หลังจากศึกษาผลงานของเครื่องจักรวิเคราะห์ของชาร์ลส์แบบเบจท่านได้เขียนคำแนะนำให้กับแบบเบจว่าจะทำให้เครื่องจักรนี้สามารถคำนวณเลขได้ค่ะ คือเลขเบอร์นูลลีได้อย่างไร คือจำนวนของอนุกรมที่มีอยู่ในรูปนี้ค่ะ ในปีคศสอง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กระทรวงสหรัฐอเมริกาได้สร้างภาษาสำหรับเขียนโปรแกรมขึ้นมา แล้วตั้งชื่อว่าภาษาเอดาค่ะ เพื่อเป็นเกียรติเอดาจากภาพด้านบนเป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณหญิงเอดาค่ะ
สายสีเหลืองตัวสีเหลือง
สวัสดีครับ ผมนายพนกรอยู่ลอยนะครับ รหัสนักศึกษาหกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สามศูนย์สามครับ สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ครับ วันนี้ผมจะพูดประวัติคณิตศาสตร์อะคิมิดีสครับอะคิมิดีสเกิดเมื่อปี สองแปดเจ็ด ก่อนคริสตศักราช และเสียชีวิตในปี สองหนึ่งสอง ก่อนคริสตศักราชครับอะคามิดีสมีผลงานทางด้านคณิตศาสตร์คือระเบียบวิธีเกษียณนะครับอะคามิดีสสามารถใช้แนวคิดกณิตนันในวิถีคล้ายคลึงกับแคลคูลัสเชิงประพันธ์ของยุคใหม่ ด้วยวิธีการแย้งเขาสามารถหาคำตอบของปัญหาและความแม่นยำสูงมากได้โดยกำหนดขอบเขตที่คำตอบดังตั้งอยู่ เทคนิคนี้รู้จักกันในชื่อของระเบียบวิธีเกษียณครับ ซึ่งเขานำมาใช้ในการหาค่าของพาย วิธีการคือการวาดรูปภาพหลายเหลี่ยมขนาดใหญ่กว่าของวงกลม และรูปหลายเหลี่ยมขนาดเล็กกว่าอยู่ในข้างในวงกลม ซึ่งจำนวนของรูปสามเหลี่ยมของรูปหลายเหลี่ยมเพิ่มขึ้น มันจะใกล้เคียงกับขอบของวงกลมมากยิ่งขึ้น เมื่อรูปหลายเหลี่ยมมีจำนวนด้านถึง เก้าสิบหก ด้าน เขาคำนวณความยาวของแต่ละด้านรวมกันและแสดงค่าพายที่อยู่ระหว่าง สามเศษ สามเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่สองเก้า กับ สามเศษสิบส่วนเจ็ดสิบเอ็ด ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ศูนย์แปด เทียบกับค่าพายจริงที่สูตรด้านว่าพื้นที่ของวงกลมนั้นเท่ากับพายคูณค่ากำลังสองของรัศมีของวงกลมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรัญญาจูมา สาขาวิศวกรรมโลจิสติกส์ รหัสนักศึกษา หกสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองแปดเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประวัติของนักคณิตศาสตร์นะคะ คือเลออนฮาร์ดออยเลอร์ค่ะ สำหรับเลออนฮาร์ดออยเลอร์นะคะ เป็นนักคณิตศาสตร์และนักฟิสิกส์ชาวสวิสค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน คศ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด และได้รับปริญญาตรีนะคะ เมื่ออายุ สิบหก ปีค่ะ และปริญญาโททางปรัชญาเมื่ออายุ สิบแปด ปีนะคะ ในปีคศ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ได้รับตำแหน่งหัวหน้าภาควิชาคณิตศาสตร์ที่ปีเตอร์เบิร์ก Academy of Science ในรัสเซียนะคะ และสถาปนาโดยปีเตอร์มหาราชนะคะ สิบสี่ ปีต่อมาได้ไปเป็นผู้อำนวยการที่ Prussian Academy ตามคำเชิญของ Emperor เฟเดริกมหาราชนะคะ และได้ทำงานในตำแหน่งนี้ถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ และกลับไปที่ปีเตอร์เบิร์กอีกครั้ง อยู่ที่นั่นจนถึงแก่กรรมในวันที่ สิบแปด กันยายน คศ หนึ่งเจ็ดแปดสาม ในอายุ เจ็ดสิบหก ปีค่ะ เลออนฮาร์ด ออยเลอร์นะคะ เป็นคนแรกที่ใช้คำว่าฟังก์ชันตามคำนิยมของไลบ์นิชในคศ หนึ่งหกเก้าสี่ ในการบรรยายถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวแปร เช่น y เท่ากับ fx หรือฟังก์ชัน x นะคะ เขายังได้ชื่อว่าเป็นคนแรกที่ประยุกต์แคลคูลัสเข้าไปในภาควิชาฟิสิกส์ค่ะ สำหรับเลออนฮาร์ด ออยเลอร์นะคะ เป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีผลงานมากมายที่สุดคนหนึ่ง ผลงานทั้งหมดของเขานะคะ รวบรวมได้ถึง เจ็ดสิบห้า เล่ม ผลงานของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อผลงานในคณิตศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบแปด และเขาต้องสูญเสียการมองเห็นและตาบอดสนิทตลอดอายุ สิบเจ็ด ปีสุดท้ายในชีวิตของเขาค่ะ สำหรับการนำเสนอประวัติของเลออนฮาร์ด ออยเลอร์ ดิฉันขอนำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฮพาเทียเธอเป็นนักคณิตศาสตร์หญิงแห่งอเล็กซานเดรีย เธอได้เขียนบทความเกี่ยวกับกับการศึกษาระบบจำนวนเชิงซ้อน ทฤษฎีตัดภาพตัดภาคตัดกรวย และดาเอ่อผลงานดาราศาสตร์ แต่โชคร้ายที่งานของเธอทั้งหมดสูญหายไปเหลือเพียงหัวข้อและเอกสารที่อ้างอิงบางส่วนจากงานของเธอเท่านั้น ไฮพาเทียสามารถพูดในที่สาธารณะได้ชัดเจน ทำให้การบรรยายเกี่ยวกับปรัชญาทุกอย่างของเธอได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากและเป็นที่ยอมรับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอได้เป็นผู้ดูแลโรงเรียนพลาโต ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งอเล็กซานเดรีย จากการสอนคณิตศาสตร์และปรัชญาของเธอทำให้พบว่านอกจากเธอจะเป็นคณิตศาสตร์แล้ว เธอยังเป็นนักปรัชญาที่ยอดเยี่ยมและยังมีเสน่ห์ด้วย แต่แต่แล้วก็น่าเสียดายที่เธอต้องถูกฆาตกรรม โดยร่างของเธอถูกแยกเป็นชิ้นๆส่วนไปส่งไปยังเมืองต่างๆ ทั่วเมืองเลย เชื่อว่าเหตุนี้สาเหตุนี้เกิดจากมีผู้คนอิจฉาอยากลอบทำร้ายเธอ เพราะเธอทั้งสวยและฉลาด และยังเป็นบุคคลสำคัญ การตายของไฮพาเทียจึงเป็นจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ของเมือง ในเมืองอเล็กซานเดรีย เพราะผู้ที่มีการศึกษาต่างหวาดกลัว และพากันหนีออกจากเมืองไปหมด ซึ่งเป็นสาเหตุให้บทบาทของเมืองอเล็กซานเดรียในฐานะศูนย์กลางทางการศึกษาต้องปิดลงไป